น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม สอง ทุกคนอ่าวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะอ่าคาบนี้เป็นคาบที่ สิบสอง แล้วนะคะสำหรับคาบ สิบสอง นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของพหุนามนะคะอ่าในตอนเริ่มแรกของพหุนามเรามารู้จักดีกรีสูงสุดของพหุนามดังกล่าวก่อน จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน แมทเมติกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับพหุนามค่ะ ไปดูกันซิว่าการหาสัมประสิทธิ์และดีกรีของมันทำได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะน้องๆ เรามาเข้าสู่เนื้อหาของพหุนามกันค่ะ พหุนามคือเอกนามตั้งแต่สองตัวขึ้นไปมาบวกลบกัน ทวนนิดนึงละกันว่าเอกนามคืออะไรเนาะ เผื่อน้องๆคนไหนที่อาจจะลืมไปบ้าง เอกนามก็คือ ตัวเลขทำอะไรคะ ตัวเลข คูณกับตัวแปร โดยที่ตัวแปรนี้ต้องมีเลขชี้กำลังทำไม เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก หรือ ศูนย์เท่านั้นเนาะ อ่ะ ทวนแบบเร็วๆ ดังนั้นเขาบอกว่า พหุนามก็แค่เอาเอกนามตั้งแต่สองตัวขึ้นไปมาบวกลบกัน ถ้าน้องๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของเอกนามจะจำได้ว่าตัวอย่างพวกเนี้ยมันคือเอกนามที่เราเรียนกันไปแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าพี่อยากสร้างพหุนาม พี่ก็แค่เอาเอกนามมากกว่าหนึ่งตัว ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปมาบวกลบกัน มันก็จะกลายเป็นพหุนามค่ะ อย่างเช่นพี่เอา สี่ เอ็กซ์ วาย บวก สิบหก เห็นไหม นี่ก็คือเอกนาม และนี่ก็คือเอกนาม เอามาบวกกันกลายเป็นพหุนามค่ะ หรือถ้าพี่จะเอา สี่ เอ็กซ์ วาย บวก สิบหก บวก สี่ หารด้วย x กำลังลบแปด ก็ได้ก็เป็นพหุนามเหมือนกันถูกไหม หรือถ้าจะให้มันดูพิสดารกว่านั้น เช่น เอา แปด กำลังลบสาม คูณกับ x y กำลังสอง z บวกกับ สี่ เอ็กซ์ วาย บวก สิบหก บวกด้วย สี่ หารด้วย x กำลังลบแปด ตัวนี้ก็เป็นพหุนามเหมือนกันค่ะ หรือถ้าจะเอา square root สิบเอ็ด a กำลัง ห้า b บวกด้วย แปด ยกกำลังลบสาม xy กำลัง สอง z บวกด้วย สิบหก บวก สี่ xy ก็เป็นพหุนามเช่นกันค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะให้น้องๆได้ทำความรู้จักกันเพิ่มเติมก็คือว่าพหุนามเนี่ยมันมีหลายเอกนามมาบวกกันถูกไหมคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าพจน์ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่หนึ่ง อันนี้เป็นพจน์ที่สอง พหุนามตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง พจน์ค่ะ ตัวอย่างต่อไปอันนี้มีกี่พจน์เอ่ย หนึ่ง สอง สาม พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม พหุนามตัวนี้มีสามพจน์ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เรามีพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม พจน์ที่สี่ พหุนามอันนี้มีสี่พจน์ค่ะ และตัวต่อไปเรามีพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง พจน์ที่สอง พจน์ที่สาม พจน์ที่สี่ อันนี้ก็มีสี่พจน์เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เรารู้จักพหุนามแล้ว สิ่งสำคัญที่เราจะเรียนรู้กันต่อไปก็คือว่าวิธีการหาสัมประสิทธิ์และดีกรีของพหุนามมันสามารถทำได้ยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อกันจากตัวอย่างเมื่อตะกี้นะคะ เรามาลองทำความรู้จักกับดีกรีของพหุนามกันก่อนค่ะ ถ้าพูดถึงดีกรีของพหุนาม มันจะหมายถึงดีกรีของพจน์ที่สูงที่สุดในพหุนามนั้น ถ้าน้องๆจำได้วิธีการเช็คดีกรีของเอกนามให้เอาเลขวิธีเช็คเนาะ เดี๋ยวเขียนก่อนวิธีเช็คดีกรีของเอกนาม ให้เอาเลขชี้กำลังของตัวแปรมาบวกกันจำได้ไหมคะอ่ะดังนั้นเขาบอกว่าถ้ามันกลายเป็นพหุนามแล้วอะวิธีการเช็คดีกรีของมันเราจะเลือกตอบเป็นดีกรีของพจน์ที่สูงที่สุดในพหุนาม ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่นตัวอย่างแรกเรามีพหุนาม สี่ เอ็กซ์ วาย บวก สิบหก เรามาดูพจน์แรกก่อน พจน์แรกดีกรีของมันคือเท่าไหร่คะ x ยกกำลังอะไรอยู่ x ยกกำลังหนึ่งถูกไหม y ก็ยกกำลังหนึ่งอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดีกรีของพจน์แรกให้เอาเลขชี้กำลังมันมาบวกกันค่ะ เพราะฉะนั้นพจน์แรกดีกรีของมันก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนั่นเองค่ะ ส่วนพจน์ที่สองเรามีสิบหกจำได้ไหมถ้ามันเป็นตัวเลขเฉยๆแสดงว่ามันคูณอยู่กับ ตัวแปรที่มีเลขชี้กำลังเป็น เป็นเลขศูนย์นั่นเองเพราะอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับเลขหนึ่งมันก็เหมือนเสมือนกับตัวเลขคูณอยู่กับเลขหนึ่งได้ค่าเป็นสิบหกเหมือนเดิมถูกไหมคะดังนั้นพจน์ที่สอง มีดีกรีเท่ากับ ศูนย์นั่นเองค่ะเพราะมันคือ เลขชี้กำลังของตัวแปรถูกไหม โดยที่การที่เราจะตอบค่าดีกรีของพหุนามมันคือดีกรีของพจน์ที่สูงที่สุดในพหุนามซึ่งพจน์ที่สูงที่สุดดีกรีของพหุนามตัวนี้ก็คือเลขสองตอบสองได้เลยค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะตัวอย่างต่อไปเรามีแปดยกกำลังลบสามคูณ x y กำลังสอง z บวกกับสี่ x y z ถูกไหมคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นพหุนามเพราะมันมีเอกนามมาบวกกันอันนี้พจน์ที่หนึ่งอันนี้พจน์ที่สอง พจน์แรกมีดีกรีเท่าไหร่คะ ดีกรีของพจน์แรกให้เอาเลขชี้กำลังของตัวแปรมาทำอะไรกันมาบวกกัน x ยกกำลังอะไรอยู่ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังสอง z ยกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นดีกรีของพจน์แรกก็คือหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ ส่วนดีกรีของพจน์ที่สองค่ะ ดีกรีของพจน์ที่สองก็คือเอา เลขชี้กำลังของตัวแปรมาบวกกันเหมือนเดิมมี y ยกกำลัง x ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังหนึ่ง z ยกกำลังหนึ่งดังนั้นดีกรีของพจน์ที่สองก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามนั่นเองค่ะ วิธีการตอบคำถามดีกรีของพหุนามให้เราตอบดีกรีของพจน์ที่สูงที่สุดในพหุนามสองอันนี้ดีกรีอันไหนสูงกว่ากัน สี่สูงกว่าเพราะฉะนั้นดีกรีของพหุนามตัวนี้ตอบสี่ได้เลยค่ะน้องๆง่ายไหมคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ โอเคไปดูข้อตัวอย่างถัดไปกันค่ะเรามี square root สิบเอ็ดคูณ a กำลัง ห้าบี ลบ a กำลัง สามบี และ a บวก ห้า เอ บี ทีนี้เรามีทั้งหมดสามพจน์เรามาหาดีกรีของพจน์แรกกันก่อน พจน์แรกดีกรีก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเช่นเดิมค่ะเลขชี้กำลังของตัวแปรนะ เลขชี้กำลังของตัวแปร a คือห้าเลขชี้กำลังของตัวแปร b คือหนึ่งดังนั้นดีกรีของพจน์แรกก็คือห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกค่ะ สำหรับดีกรีของพจน์ที่สอง เลขชี้กำลังของ a คือสามเลขชี้กำลังของ b คือหนึ่งดังนั้นดีกรีของมันก็คือสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ และพจน์สุดท้ายเลขชี้กำลังของ a คือหนึ่งเลขชี้กำลังของ b คือหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นดีกรีของมันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองค่ะ ตอบดีกรีของพหุนามให้ตอบดีกรีของพจน์ที่สูงที่สุดดังนั้นตอบเลข หกถูกต้องค่ะ ต่อไปตัวอย่างถัดไปเรามี สอง เอ็กซ์ กำลังสาม y กำลังสอง เป็นพจน์ที่หนึ่ง บวกด้วย สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง y เป็นพจน์ที่สอง ลบ สี่ เอ็กซ์ เป็นพจน์ที่สาม บวกด้วย แปด เป็นพจน์ที่สี่ พจน์แรกเรามีเลขชี้กำลังเท่ากับเท่าไหร่คะ มีดีกรีเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ สาม บวก สอง เป็น เป็น ห้า นั่นเองค่ะ สำหรับพจน์ที่สอง ดีกรีของมันก็คือ เอา สอง มาบวกกับ y ยกกำลังอะไรอยู่ ยกกำลังหนึ่งค่ะ สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม ใช่แล้วค่ะน้องๆ สำหรับพจน์ที่สามค่ะ ดีกรีของมันก็คือ เลขชี้กำลังของตัวแปรก็คือเลขอะไรเอ่ย x ยกกำลังอะไรอยู่ x ยกกำลังหนึ่งค่ะ ดีกรีตอบหนึ่งได้เลยค่ะ แล้วพจน์ที่สี่ล่ะ ดีกรีของมันเท่ากับเท่าไหร่ เลขแปด เป็นเลขเฉยๆ เสมือนกับว่ามันคูณอยู่กับตัวแปร x ที่ยกกำลังศูนย์นั่นเอง ดังนั้นดีกรีของมันก็คือ ดีกรีของพจน์ที่สี่ก็คือเลขศูนย์ค่ะน้องๆ คำตอบของดีกรีของพหุนามนี้ ต้องตอบดีกรีของพจน์ที่สูงที่สุดตอบห้าค่ะน้องๆ เก่งมากค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างเรามี ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก แปด เอ็กซ์ กำลังสี่ บวก ยี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสาม อันนี้ดูด้วยตาเปล่าตอบได้เลย เพราะว่าเขาให้ตอบดีกรีของตัวแปรของพจน์ที่สูงที่สุดนั่นก็คือตอบสี่ได้เลยค่ะน้องๆ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับการหาดีกรีของพหุนามค่ะ ต่อไปพี่จะพาน้องๆมาลองหาสัมประสิทธิ์ของพหุนามกันบ้างค่ะ ซึ่งสัมประสิทธิ์ของพหุนามจะคือตัวเลขหน้าพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดของพหุนามค่ะ ทีนี้ก็ง่ายเลยเพราะเมื่อกี้เราได้ทำการเช็คไปแล้วเนาะว่าพจน์ไหนของแต่ละพหุนามที่มีดีกรีสูงที่สุด อย่างข้อแรกข้อนี้ พี่ขอเปลี่ยนสี ข้อแรกข้อนี้พหุนามตัวนี้พจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุดก็คือ สี่ เอ็กซ์ วาย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ของพหุนามจะคือสัมประสิทธิ์ที่เป็นตัวเลขหน้าพจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุด ดังนั้นเราตอบได้เลยมันคือเลขอะไรคะ เลขสี่นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบสี่ได้เลย โอเคไหม ตัวอย่างที่สองค่ะ เรามีสองพจน์ถูกไหมพหุนามตัวนี้มีสองพจน์ ซึ่งพจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุดคือพจน์แรก สัมประสิทธิ์ให้เราตอบค่าตัวเลขที่คูณอยู่หน้าตัวแปรของพจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุด นั่นก็คือ แปด ยกกำลังลบสามนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้มันสวยๆ เลขชี้กำลังไม่ติดลบอย่าลืมให้เราตบมันลงไปข้างล่างกลายเป็น แล้วเลขชี้กำลังมันจะกลายเป็นบวก นั่นก็คือ หนึ่ง หารด้วย แปด กำลังสามค่ะ โอ้ยไม่สวยเลย ขอเขียน อ่ะ หนึ่ หนึ่งหารด้วยแปดกำลังสามค่ะ ตัวนี้เนาะ โอเค ตัวอย่างต่อไป ถ้าเรามี สามพจน์ตัวนี้เลขสัมประสิทธิ์ให้เอาตัวเลขที่คูณอยู่หน้า พจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุด พจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุดคือ พจน์แรกพจน์นี้เลยถูกไหม ดีกรีสูงที่สุดของมันคือดีกรีหก เมื่อกี้เราตอบไปแล้ว แต่สัมประสิทธิ์คือตัวเลขด้านหน้าของพจน์นั้น นั่นก็คือ square root สิบเอ็ด ถูกต้องค่ะน้องๆ ข้อต่อไปตัวอย่างที่สี่ เหมือนเดิมเลยค่ะ พจน์ไหนมีดีกรีสูงที่สุดคะ พจน์แรกนั่นเองถูกไหมมีดีกรีเป็นห้า เราตอบไปแล้ว โดยที่สัมประสิทธิ์ให้ตอบตัวเลขหน้าพจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุดนั่นก็คือเลข เลขสองนั่นเองตอบได้เลยค่ะน้องๆ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ สัมประสิทธิ์ ของพหุนามตัวนี้คือตัวเลขที่คูณอยู่หน้าพจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุด อ่า พจน์ที่มีดีกรีสูงที่สุดคือพจน์นี้ เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่คูณอยู่ด้านหน้า ดังนั้นตอบ แปด ได้เลยค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องของพหุนามวิธีการหาสัมประสิทธิ์และดีกรีของพหุนามนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ดูคลิปกันไปแล้วนะคะอ่าจากคลิปของเราจะเห็นว่าเราจะต้องนำเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวมาบวกกันก่อนใช่ไหมคะอ่าดูว่าตัวไหนมากที่สุดนั่นแหละคือดีกรีที่เป็นดีกรีของพหุนามนั้นๆใช่ไหมคะส่วนสัมประสิทธิ์ก็เอาตัวเลขด้านหน้าของดีกรีที่สูงที่สุดมาตอบสัมประสิทธิ์นะคะอ่าเดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดนะคะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ ในแบบฝึกหัดนี้จะมีสามข้อใหญ่นะคะอ่าเยอะหน่อยนะรอบนี้แต่ว่าเพื่อเสริมความเข้าใจนะคะ อ่าข้อหนึ่งใหญ่ให้ทำหมดเลยส่วนข้อสองใหญ่ให้ทำข้อคู่ข้อสามใหญ่ให้ทำข้อคี่นะคะอ่าเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงข้อหนึ่งใหญ่นั้นเขาให้เราหาแค่ดีกรีสัมประสิทธิ์ไม่ต้องนะคะแต่จากในคลิปเมื่อกี้มีหาสัมประสิทธิ์ด้วยแต่ของแบบฝึกหัดเราไม่ต้องหาสัมประสิทธิ์นะคะ อ่าส่วนข้อสองกับข้อสามนักเรียนก็ดูว่าอันไหนคือดีกรีมากที่สุดแล้วก็ตอบว่า แล้วก็เรียงนะคะอ่าขอโทษทีแล้วก็เรียงจาก มากไปหาน้อยนะคะโดยเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะข้อสองกับข้อสามนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าครูให้ทำข้อคู่กับข้อคี่นะคะอาทำลงสมุดให้เรียบร้อยและส่งมาทางไลน์ได้เลยค่ะใครมีข้อสงสัยก็สอบถามครูได้ตลอดนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ